นี่นะครับก็เตรียมเป็นกิจกรรมนะครับมาเล่นกับลูกนะครับที่ได้ทำเอาไว้นะฮะก็จะมีนี่ครับกิจกรรม อันนี้จะเป็นตัวจิ๊กซอว์รูปไข่นะครับที่เป็นหน้าแสดงอารมณ์นะครับที่ได้ทำกันไว้เนี่ยเดี๋ยวมาดูกันว่าสตองเขาจะเล่นเป็นยังไงนะครับวันนี้นะมาดูกัน
เราจะมาทำของเล่นให้ลูกเอง
อุ้ยมันคืออะไรนะเอ้ย Daddy มีอะไรบางอย่าง ต้อง
เรากำลังยินนึก
แต่ว่า Daddy มีอะไรบางอย่างสนใจไหม
ไม่ดูหรอ Daddy มีอะไรอ่ะ
อุ้ย มันคืออะไรเนาะ
เฮ้ย
Daddy กับแม่ฟ้อนเนี่ยทำมาเล่นกับสตองอุ้ยมันคืออะไรนะอยู่บนนี้ มันคืออะไรนะ
ตอนนี้สตองเขากำลังเอารถมาลอดอุโมงค์สายรุ้งอยู่ค่ะ
อ๋อตอนนี้สตองเล่นรถอยู่ดูสิว่า
หาวิธีเล่นเอง
ของเล่น DIY ของเราจะเป็นยังไง นี่ครับสตอง
เฮ้ย
Daddy ทำของเล่นมาให้ตองเล่น
เฮ้ย มันคืออะไรเนี่ย
มันมีหน้าหลายหน้าเลยดูสิ โอ้โห มีหน้าอะไรบ้าง หยิบดูเร็ว ต่อได้ด้วย ต่อได้ด้วย โอ้โห
วันนี้หน้าเป็นอะไรเนี่ย มันเปลี่ยนหน้าได้ด้วย นี่อารมณ์อะไร ตองจำได้ไหม
อันนี้อารมณ์อะไร
เราบึ้ง
มุน หน้าบึ้งใช่ใช่บึ้งอยู่
หน้าบึ้ง หน้าอะไรนะ
ไหนทำหน้าบึ้งสิ
อันนี้ล่ะ หน้าอะไร มันเป็นอย่างเงี้ยดูดิ อืม หน้าเป็นไง
ยี่
โกรธ
หน้าบี้ เราบอกหน้าบี้
หน้าโกรธ
เป็นอารมณ์โกรธนะครับสตอง โกรธ
แล้วนี่ล่ะ
โกรธอยู่ โกรธ โกรธอยู่ใช่
แล้วนี่ล่ะ เง่เง
ไหนร้องไห้หน่อยหน้านี้คนกำลังเป็นยังไง
่
หน้าเป็นไง ยิ้ม ดี
แดงและมีบากอันใหญ่
ยิ้มมีปากอันใหญ่
มีอันใหญ่
มีความสุขไหม
มีบาง
มีความสุขเลย
อ่ะตองอยากจับคู่หน้าไหน ตองจับคู่หน้าเองแต่งหน้า
มันสลับหน้าได้ด้วยนะตอง
เฮ้ย นั่นแหละ โอ้กลายเป็นหน้าอะไร ว้าวหน้าอย่างนี้ ว้าว
อุ้ย น่ากลัว กำลังกลัว เออ ช่วยด้วย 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 เว้ยเว้ย
อืมอืมอืม
อันนี้หน้าโกรธ
โกรธอีกแล้ว
โกรธแบบแฝงความดีใจ
อ้าว โกรธแต่ยิ้มเฉย
ลองต่อสิ ชอบตาอันไหนจะต้องชอบตาอันไหน นี่โกรธยิ้ม นี่โกรธอยู่นะ แต่ยิ้ม อันต่ออีกต่ออีก
อืม
นี่อือหือ
เยี่ยมไปเลย
แล้วร้องไห้ล่ะร้องไห้เอาปากไหนดี แงแงในปากต้องเป็นยังไง
บอกต้องเป็นอย่างนี้
อืมอืมโอเค
เยี่ยมไปเลย
แล้วมึนงงล่ะมึนงงปากเป็นไงดี
นี้
อืม อืมมึนงงเป็นแบบนั้น แล้วตาโตล่ะตาโต มีเขย่าได้ด้วยนะ อืม
ระบุง
อืมนาบึงไหนจมูกคะ ไหนจมูก
อืม
ไหนตา ไหนคิ้ว ไหนปาก โอ้โห
หน้าบุ้ง
เยี่ยม
นี่ตาโตกัดฟันล้าน ไหนยีฟันสิ อืม เหมือนเลยอ่ะ อื
เฮ้ยยิง
ม
ยิงฟันเหมือนต้องเลย
ทำหน้ามึนงง ต้องอ้าปากมึนงง อ๋อ นี่เอามาใส่ในนี้ด้วยนะ อยากได้หน้าแบบไหน
อ่ะ
มึน
อ่า
และนี่นะคะ ก็จะเห็นเลยว่าพอสตองหยิบปุ๊บ สตองเขาเคยเล่นจิ๊กซอว์แล้ว เขาก็จะคุ้นเคยกับจิ๊กซอว์ชอบหน้าไหนมากที่สุดคะ
ชอบอารมณ์ไหนมากที่สุดสตอง
ลง ลงจะอย่างนี้ใหญ่
อ่า
อืม
ลองใส่เข้าไปละ โอ้ ใส่พอดีเลย
เด็กวัยเนี้ยก็เป็นวัยที่กำลังชอบแมทช์วางของให้พอดี เพราะฉะนั้นของเล่นพวกแบบใส่สามเหลี่ยมลงรูใส่วงกลมลงรูอะไรเงี้ย ก็จะเล่นได้ดีกับเขา แล้วเขาจะชอบด้วย จิ๊กซอว์ต่อตัวต่อที่มีจอยแล้วต้องเอาลงไปอะไรเงี้ย ก็จะได้ดี ก็เลยเกิดเป็นของเล่นที่เราทำจิ๊กซอว์ไข่เจ้าอารมณ์ ก็คือมีหลาย ๆ อารมณ์ และสตองเขาอ่านนิทานเยอะกับแม่ฟอนกับพ่อสโตน ก็เลยทำให้เขาค่อนข้างรู้อารมณ์เยอะ อย่างอันเนี้ย อันนี้เขาทำอะไรอยู่นะคะ
ตัวอ่าน
ร้องไห้แงแง คือแค่เห็นน้ำตาสตองก็จะพอรู้ แล้วอันนี้ล่ะลูกเขาเป็นอะไรอยู่คะ เหมือนแมวมึนงงเลยมะ
อืม
เหมือนนิทานแมวมาราธอนเลยมะ เนี่ยแหละค่ะ ก็ค่อยๆสอน ค่อยๆสนุกกับเขาไป แล้วก็ไม่ต้องกลัวลูกเราบางทีแบบ เขาจะอยู่กับอะไรได้ไม่ค่อยนาน เราก็ทำใจ แล้วก็หยิบมาเล่นบ่อยเรื่อยๆ หยิบมาเล่นแล้วก็วาง เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมโตไปด้วยกัน Family Journey คุยกันได้ที่ Inbox โตไปด้วยกัน Family Journey Facebook Fanpage นะคะ สวัสดีค่ะ